เออ
เงินสองร้อยเงินสองร้อยเขาตีเช็คไปบุไปให้เบิกธนาคารธกสไอ้อีนางนั่นแล้วมันก็คนนั้นคุณนี่แล้วมันไปเบิกว่า นางโสภานาลีจันทร์มันมันน่ะ จะมาไทยดิที่เราพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง บ่บ่แม่นแบบบ่ได้จะไปออกซื้อได้จะไปออกซื้อเพิ่นมันเว้ามันม่วนในซื้อเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อดอก
ก็หึงหึง
เอาเว้าพี่อ้ายกับน้องเมียเอาพี่ไงเอาสิไปไง
ท่าน
เอานี่ถามความบ่พี่อ้ายกับน้องเมียเนาะ
อะ
นี่ท่านความ
เฮ้ย หึงว่าได้เลี้ยงมาแต่น้อยตีแต่เด้อ
เอามือ
เดี๋ยวครับ
คำว่า
เหตุผลว่าหึงว่าได้เลี้ยงมาแต่น้อย
หึงกับห่วงนี่มันต่างกันแรงบ่ล่ะ
เออแมนคำว่าหึงกับหวงมันต่างกันคือว่าว่าน่ะ
บ่
ต่าง
เออ
หึงกับห่วงเนี่ย
แต่คนละประเด็นเลยแหละ
หึงห่วงห่วงเห็นไหมหึงห่วงห่วง
เออ
มีห่วงกับห่วงความหึงห่วงห่วงมีสามอย่างเนี่ยคำว่าหึงคำว่าหึงนี่มันเป็นอ่านได้แบบแค่แคบๆเลย
อันนี้ นะ
คำว่าหึงเป็นของกูมึงผู้ใดจะมาแตะต้องเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวความหมายคำว่าหึงนี่มันแปลว่าหยังเอา
หึงนี่แหละคำว่าหึงนี่แหละ
บ่มันแปลว่าจังไหนคำว่าหึง
หึงเนี่ยของกูเนี่ยของกูมึงจะมาต่อยของกูอย่างเนี่ยกูหึงอ่ะ
แต่ว่ามันต้องอยู่อำนาจของกู
ครับคำว่าหึงนี่เป็นเป็นแรกกินสยาได้ว่าโอ้มันเป็นโอ้ยกูหึงกู
อ่า
แล้วกับคำว่าหวงเนี่ยมันมัน
อยากได้เป็นของเจ้าของที่แม่นบ่
ความหมายมันอันเดียวกันบ่กับคำว่าหึง
คำว่าหวงตัวเดียวกับหึงล่ะตัวเดียวกัน
ฮะ
คำคำว่าหึงกับหวงเนี่ยตัวเดียวกัน
หวงหึงแต่ว่าคำว่าหวงเนี่ยตีความหมายไปอย่างหนึ่งอีก
หวงนี่ตั้งหาก หวงตั้งหาก
เออเจ้าไปขึ้นเจ้าไปเก็บเห็ดโอ้มัน
ห่วงน้องกูเด้น้องกูลงป้าใช่เนาะเห็นดิ
เจ้ามันวะ
เออ
อ่า
เก็บเห็ดอยู่ไกล
เออ
ครอบครัวไหม
เออมันมันเป็นประมาณนี้เนาะเออแต่แต่ว่าหึงเนี่ย
หึงอุ้ยเจ้าจะมาไกลนี่ไม่ได้ได้ข่อยหึงนี่เนี่ย
ปัดโท
ว้าย
หึงคือจะแสดงว่าเป็นของเจ้าของตัวนี่
ไปห่วงได้ไหมเจ๊
กูทาแพงไปนะ
เออ
คำว่าหึงนี่เป็นแสดงคือว่าเป็นเจ้าของ
เออแมน
หึงนี่เนี่ยแมน
ยาสะดัวกูหึงเป็นบ่
เออ คำว่าหึงนี่เป็นแสดงถือว่าเป็นของเจ้าของ
แมนแมนเออตัวเดียวกันเลยล่ะ
คำว่าห่วงนี่คือห่วงเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหล้านเป็นเด้
เออ เป็นห่วงว่า
คำว่าห่วงเออมันบ่คือกันแมนบ่ใช่คือกับเจ้าว่าเจ้าคิดถึงแล้ว
มึงจะ
หึงในห่วงห่วงเห็นดิ
เออสามห่วงแล้วห่วง
สามอย่างหึงห่วงห่วง
อันนี้เป็นวิท่านวิท่านความนี่พี่พี่น้องเอ้ยวิท่านความพี่ไอ้กับน้องเมียไปแต่ไป สัวกำคำว่าหึงหวงห่วงเนี่ย
ฮะ
มันแปลว่าจังไหน
อันนี้ดิปอบูที่พี่ไอ้
อืม
เอาว่ายังไงไป
นี่มันจะไหนยังล่ะบัด
ว่ายังไงก็ยังข่อยข่อยห่วงข่อยห่วงห่วงห้องน้องน้องเมียข่อยเนี่ยจังไม่ยี่สมเนี่ย
อ่ะ ไว้อย่าไปเว้าเราซื้อแม่งไหม
จังไม่ยี่สมเนี่ยห่วงแมันบ่ล่ะ
อย่าบงเสืออย่าบงเสือน้องเมียเจ้าวางตีรถ
ห่วงย่านในย่านเออพญเดิมสิเลี้ยงน้องได้บ่น้อสินะลักษณะนี้นะเลี้ยงน้องกูได้บ่น้อสิเด้
เ
บ่ให้บงเสืออย่าว่า
ออ อยู่ประมาณนี้เนาะ
เออ
เออมันได้สรุปไปแล้ว
คำว่าหึงนี่มึงเท่าเหลือมเจ้าจะไปแตะน้องข่อยเด้อสินะ
บ่ให้บงเสือคันว่าน้องเมียก็ว่าน้องเมียรถบ่ต้องบงเสือว่าหน้านั่นหน้านี่บ่ให้ว่า
อัน
ไอ้ย่องไอ้ย่องคือว่าตัวโมตัวสอตัวกอไปว่าเตะ
เออ
ย่อได้
เอา
เดี๋ยวบ่
เดี๋ยวเขามาห่วงน้องเบียร์ดิ
อันนี้เป็นนิ
โอ้ยบ้านเราจะจับขวดตีเฮาเนาะ
เรามีน้องเมียเราเราหวงน้องเมีย
เป็นนิทานกล่อมครับมีนิทานกล่อมเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
ผมว่าข่อยไปมีน้องเบียร์กันนะข่อยหู
อืม เนี่ย
ข่อยห่วงบ่ได้
พี่สมภายมีอีก
มาใส่อีก
เพราะว่าน้องเบียร์เป็นผู้ชายเบิด
เนี่ย
เอาไปยังได้ผู้ใหญ่บ้านเขาเปิดกล้องแล้วนี่แหม่
เมื่อหลังอันนั้นออกแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเปิดกล้องแล้ว
ฮะ
ขึ้นมาขึ้นมา
มานี่ขัดใส่สิเมื่อหลังเอาประตูตัวนี้ออกไว้
กำลังจะเอาข้อมูลไหม
เอาประตูตัวนั้นออกไว้
ผมจะเฮ็ดมาอยู่ปัว
ขุดเลย เออพัดลมตั้งไว้เลยป่ะเนี่ย
บ่ผมจะเฮ็ดแบบเปิดเลยนะ เปิดประทุนเบิดเลยนะ
เออพัดลมตั้งไว้เลยป่ะเนี่ย
โอ้ยหามไงทวงอย่างนี้แม่ก็เป็นที่นี่แม่เออแบ่งชุ่มกันนั่นบ่
เฮ้ยเจ้าไอ้หำเจ้าของไม่หมอฉี่โพพร้อม
เอาคลิปนี้มันมีอย่างไรครับพี่น้องครับมาเว้าโซเลกัน กินเข่าวเยอะของสู่พ่อมเพิ่นครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้นะผมจะแปลภาษาเถาะนิทานกล่อมพี่ไอกับน้องเมียครับผม สวัสดีครับ